โอ้เทิงหมด
พอแพทย์จะต้องหาเห็นดีค่อยไปหาอยู่นอกก็บ่เห็นโอ้ตาย
ทอกสมอเนี่ย
บทชมก็ได้เขาชมมันทางง่ายที่ได้เขาชม
อืม
เราแพะมาว่าบ่ใช่
แม่น
มันเหนียวโพดเขาชมนะอันนี้แล้วเขาจะเอาน้ำมันล่างไว้นะ
บ่จ่อยเพิ่นเห็นได้ปล่อยไปแล้วบ่เพราะว่า เห็นละ
ค่อย ค่อยไปจนฮอดเนาะบ่เห็น
นี่ นี่แต่ว่าเขาคอยทาแต่มัน
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ
เปื้อนคอยระวังไปนะ
บ่ว่า FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศพี่น้องมาพบพ่อกับช่องพ่อน้องปาล์มบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งทาสีเฮือนป้าวอดพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เนาะไปไปกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อผู้พ่อแพทย์จัดหนัก สีป้าวอน จัดให้ป้าวอนหนักเลยบัดนี้
สีเบาลีได้ชื่อมาสีขาว
โอ
ไป้ชื่อสีอัน
สีแดง
บอสีเนื้อไหมสีไหม
อ๋อ
ไหม
เอาตอนนั้นทับคืนบ่
บอได้ทับแล้วขอบก็ต้องสีขาว
ทานึกว่าดังเทิงกับพ่อแพทย์
ไผสีก้มเห็นมิแต่มันตัวนี้แห้งแล้วเอาตัวนี้ทาเทื่อนึงมันทายาก
นี่แหละ นี่แหละนี่
มันทายาก
ทาได้ไหม
มันหยด
บ่ได้นี่เดี๋ยวอย่ามันแล้วเขาก็จุ่มหน่อยเนาะ
เออ
ฉันแล้วเจ้าได้ทาหลายรอบเลย
โอ้ย มันบ่ได้หลายรอบแล้วแต่ก็พลิกตัวนี้ขึ้นมาเอาก็ทาง่ายแล้ววะรอสีมันแห้งบ่ได้ฮอดอันนั้น
นี่เหลือนี่จ้ะ
จะหน่อยข่อยเอาปองสีให้เจ้า
โอ้ยมันยังมีน้ำอยู่เฮ้ยนั่นน้ำพ่อแพทย์เออค่อยเอาอันบานมันมาทาเลยไปไหนวะทาคนละอัน
เออ
เนาะ
เออ ได้คือกันทำทาไว้เลยก็ได้
ทาแล้วบานมันก็ทาแล้วแหล้วมันแห้งใช้ละสี
เออ
ถามพ่อลุงเด้อข่อยชื่อมาข่อยข่อยไว้ไว้เราไว้เด้
ใช้สีตัวนั้นนะพ่อลุง
ยัง
สีตัวนั้นนะ
เอาปองซีเพิ่นน่ะอยู่ในฮะไปนะมันเห็นอยู่ดอกปองซีกันพี่พี่ทำผี
พี่น้องเอ้ยเฮือน
จังงามจังเอียดครับเอาสิภาพจวดจวดจวดไปลง
เฮือนป้าวอนมาเถอะ
ใช้พลอยไหมบ่แล้วบ่แล้วใช้พลอยทาได้
พลอยไม่ได้พอนายมาเอาคนไหมจะเอาไปอย่าซัก
ทาไปแล้วแล้วมันบ่จ่อย
เออ ไปไปขอยก็สิเอาไปพื้นหนึ่งโอ้คือบ่คือนักแท้
นี่ใส่ตัวมาผู้เดียว
พูดไปจัดการอยู่พุ่นไปท้องไว้แล้วอืมตัวน้อยก็มี
ผมมาใกล้กันมันมันลมทับกันได้
เอามาใกล้กันใกล้กันแล้วนี่แต่ละ
ติดอะไรนี่
อืมเพราะว่าเขาได้โคบของอยู่แล้วเขาไม่ได้ค่าของ
ถ้าข้างในมันเนาะ
อืมถ้าเดี๋ยวหนาเนาะพอจ้อยหาไหนมาง่ายเนี่ย
ฮะ
หาไหนมาง่ายฮะมันสิรู้ว่าสีอันเดียวเนาะสีนี้
แล้วแต่เพื่อนป้อนนี่นะ
เดียวเดียวกันบอก
เบอร์เดียวกันเลย
เอา
เบอร์เดียวก็สีเพื่อนป้อนแต่ว่าเบอร์อันตัวหนึ่งน่ะตัวผสมทินเนอร์น่ะคือแพงเท่าเลย
ทานี่นะ
ตัวนี้เดี๋ยวไปผสมบ่
ตัวนี้เอาใส่น้ำมันผสมน้ำมันเล็กน้อยนะผสมน้ำมันคือกัน
อันนี้ก็ประชมอีกวันนี้นะ
ก็คือเจ้าชื่อนี่แหละถ้ามันนี่มันมันอันนั้นน่ะนะมันอย่างมันมันแข็งเกินไปหั้นนะ
ก็ชื่นมาได้แข่งกัน
อืม
มันก็บ่งามแล้วคือรถเราต้องผสมน้ำมันก่อน
ข่อยผัดงาม ลองก่อนเนาะเข้าใจ
อืมลองกันลองกัน
เฮ้ย ต้องเฮาต้องหาอันนั้นได้ป่ะประเภทเด้
หืม
ถ้าสมมุติว่าเฮาอยากชมน้ำชมเนี่ยเฮาต้องหากระตุกได้บัด
หาถังมาใช้เนาะ
บ่ปาดขวดเอา
เออกระตุกนั่นแหละชัวร์นะ
เอาขวดหัวเสือหยังขวดน้ำกินน่ะมาตัด ตัดเดี๋ยวเราผสมเอา
ตั้งกล้องไว้เลยไปหาแน่ป้าจ้อย ตั้งเอาค่อยนี่ค่อย
ก็ก็ก็
อืมความฉลาดของค่อยนะนะ
เป็นได้ฉลาดนะเดี๋ยวชื่อแป้งมาสองอันเดี๋ยวชื่อมาเพื่อตัวนี้เพราะ
ไม่ใช่เลยไปใช้มาตรฐาน
แต่แท้พระเจ้ามาชื่อไม่ตั้งหา
โอเคมันได้อยู่แล้วน้ำเราก็เห็นนะโอเคนี่เช้าบางนะทาน
บางๆเอาใช่ไหม
ทาหนาไปได้ได้มันสีเข้มเนาะโอ้งาม
งามบ่
นี่นะปะ
งามแม่นแม่นแม่นเขาผสมน้ำมันแล้วทาบางๆไปใช่ละงามไปวะ
ส่วนน้ำมันน่ะทาหนาแล้วไหมเอ้ยมันมันจางแล้วดิ
แม่น
ใช้ว่าจะไปตามหาสบาย
ใช้บอบอสค่ะ
นี่เลยกันจะ
ดีแหละปล่อยช่วยไปตามหาสบายจักเราไปทางใดล่ะเราไปหาปลาเตลบ่
ตามไข่เพื่อนแหละไข่นะ
หืม
ไข่ชื่อมาให้บอกว่าเจ้าชื่อบ่มือนะ
ไข่ปลาบอล
มือถึงเติมนะเจ้าชื่อบ่
ชื่อชื่อชื่อไปชื่อไข่ครับน้ำมันพ่อ
ถามแล้วดิ ให้เราทอดให้ผัวแล้วแล้วทอดสู่หมูกิน
เออคอยบอกแล้วอยู่
ผมได้หรอทีนี้คือยังไม่ได้บอกมันนี่
บอก บอกตอนนั้นแหละแต่ว่าเบิดแล้วไปจากไข่ก็ได้
ยังเลย
แต่มื้อหน้าคอยซื้อมาแตงมาไว้ตำเนาะแล้วเราตำให้สร้างกินได้ตำแตงตำหยัง
เหี่ยวได้เหมือนแตงอ่ะ
ฮะ
อืมเหี่ยว
เขาก็บ่ซื้อหลายพอได้ต่ำนี่นะ
สู้ไข่บ่ได้เด้อ
ต่ำแตง
มีนะซื้อมีนะข่อยอยาก
มีข่อยก็ซื้อมาแก๊สหนึ่งตัวนะ
ข่อยอยากมีอยู่
มีกับไข่ข่อยซื้อมา
เอ้าข่อยลืมใส่นะ
ใช่หยัง
แม่นใส่
ใช่หยังน้ำมัน
ฉากนี่อุ้ย มันแห้งพอเขาจะใส่เนาะฉาก
เออ
ฉากเลยใส่ทางในได้
ใส่ข้างในแห้งยังใส่ก็ได้เนาะ
แห้งใส่ก็ได้ฉากนี่
หาใช้เถิงก็มี
หายังน่ะ ถามเจ้าของเฮือนเพิ่นขวดน้ำมาจ้อย
โอ้โห
เจ้าไปเลยหาเก็บน้ำถนนหมดแล้วนี่
มีขวดน้ำเปล่าอยู่ป่ะ
ก็เพิ่นไปจนเมื่อย
อนาถาลี
ข่อยยอมมาจ้อยแล้วอันนี้
อนาถาลี
มีขวดน้ำอยู่ป่ะ
หาเลย
เขาแพทย์เห็นว่าข่อยลงเบียร์
เห็นอยู่
กันอยากระบอกเลย
ฉันอยากแล้วบอก
อืมมาส่งให้
อืม
บ่ว่าจะเอาลงไว้อยู่ได้แต่เช้านะไปสามสิบปีใหม่มันขึ้นได้
อืม
เราว่าบ่มี
ขึ้นอยู่ตัว
เห็น
แต่ละปีเช้าข่อยสังเกตเรื่องปีใหม่แล้วขึ้นกูปีเด้
บ่ได้ถามแล้วบ่
ถามได้แล้วบ่มี
อนาถาดีบ่จ้อยราคาพี่เอาคอยไปหา
กันอ่อนแอเนาะ
ออนแอร์ดีก็ได้
มามามาสิทาให้นี่พอแล้วมั้ง
เอายังเลยค่ะนี่
ยังทางเดียวนี่แล้ววะ
เออเยี่ยมเจ้าตั้งเครื่องตั้งเครื่องไว้อันนั้นเนาะงามเฮงแท้น่ะ
เบาลีทาได้
เออ นี่พี่น้องเอ้ยมาเอามุมนี้นะ นี่อ๋องามพี่น้องเอ้ยผู้เป็นสีไหมอันนี้เลยเท้าบางๆใช่แหละบริเอคักคักคัก
อืม ทาหนังมันก็นั่นเห็นแล้ว
ลำบากลำบากอายเพิ่นว่าจอยหาบ่เห็นได้
เลยเลยมันมีปลาเขา
เอาบอล
โดย
ผ้าไป
โอ้ยเทิงหมด
พอแพทย์จะต้องหาเห็นดีค่อยไปหาอยู่นอกก็บ่เห็นตาย
ผ้าพับนี่แน่
ชอบสมอเนี่ย
บทส่งก็ได้ผสมมันทางง่ายที่ได้ผสม
อืม
เราแหละนะเราบ่อยไป
แม่น
มันเหนียวโพดผสม อันนี้แล้วเขาจะเอาน้ำมันล่างไว้นะ
บ่จ่อยบ่เห็นได้ปล่อยไปหรือบ่เพราะว่า เห็นละ
ค่อย ค่อยไปจนฮอดเนาะบ่เห็น
นี่ เอา
เข้าใจนะต้องผสมดอกค่อย
ออกจะได้ได้ฝัน
ในนั้น
ตักเอาจะเออตักเอาก็ได้แล้ว
บ่ได้แล้ว
ถอกใส่ถอกใส่เอาเฮ้ยเฮ้ย
การมีเห็นยักษ์กับมึง
เอ้าอุ้ย
เพื่อนแล้วใครวะ
เดี๋ยวเพื่อนออกนอกแล้วบ่จับเนาะอืมพอ
พอพอพอ
อืมอัดไว้เดี๋ยวมานี่อัดไว้ได้เนาะนี่ข่อยถูนี่เบิดก่อนเด้อนะ
ให้กระทาน้ำกันบ่
ทาเดี๋ยวบ่จ่อยดิ
เนี่ยนี่มีแปลงอยู่ช่วยกันทาเนาะ
ทานะเจ้าไปถ้าเจ้าไปช่วยกันทานะให้มันเร็ว
เร็วเล่นนะ
นั่นดิตัวนี้ก็ยังไม่ได้ทา
ตัวนี้ช่วยตัวนี้แล้วกับทาตัวนั้นคือกัน
บ่บ่บ่ข่อยสิทาผู้เดียวดิมันทาง่าย
โอ้ยตัวมันง่ายไปอยากให้หมูท่านำ
ไปไปไปช่วยกันตุ่มยากนะเจ้าอะ
ป่องสี่มันป่องเดียวได้ให้บ่จอยท่าคอยท่าก่อนตัวนี้มาปาดขวดแหละนี่นะมันได้ใช้ขวดใช่เลยเด้
ยากอะ
เอาละเอียด
เลี้ยวยากไหมนี่
หืม
เลี้ยวนี่แหละ
ล้างไว้แล้ว
ฮะกล่องให้ก่อนนี่เดี๋ยวจะตักจะตั้งก่อนเด้อ
โอ้บ่จ้อยครับ มีประโยชน์ปานนั้นผมบ่ได้นี่
อ้าว่า
นี่แหละบอกเลย
เว้า
บ่จ้อยผมมีประโยชน์
เว้าให้คือคอยบ่มีประโยชน์โว้ย
อ๋อแต่ทาสีสร้างสีตัวนี่
สบายดีเอาไว้
ฮะสร้างสีบ่บ่จอย Channel นะ
สร้างสี
แม่นจ้างทาสี
เออ ว้าแต่สีขาวเบิ่งบ่จ้อยคอยสิไปทาเบิ่งอันนั้นนี่
ฮะ เอาเอา เอาเอา
มันผสมแล้วมันท่า
บ่บ่ทาต่อ
บ่เฮา เฮาทาบ่อนมันบ่มีสีเด้เดี๋ยวเอาไปทาบ่อนมันมันนะฮะ
มันจะเทสเนาะผสมแล้วเนาะว่าจะช่วย
แม่น
บ่บอนเอาไปทาไปจังนะ
ทารถ
ไปทารถบ่สีขาว
บ่ว่าติเฮ้ยมันเป็นหยังคือทา
มันแป้วเนาะ
มันแบบว่าเขาเขาล่างแล้วมันฉีดแห้งอะเด้
ขี่คู่บ่
อ่ะล้าง
ทาแห้งได้เฮียบ่เด้ย
งับกล้องมาก่อนไปกันอันนี้ซอยกันท่ามันก็งามเลยมันก็ไวเลยเอาไปท่าใกล้เบาลี
นอนวะ
เช่นเบาลีถูเฮงถูสีถู
ใส่ไล่จะค่อยได้พอน้องแผนมาจอย
โถ่ หืม
พอน้องแผนใส่ไล่จะค่อย
เออ
เรามักใส่ไล่มู่ไปนี่ปะ
แม่น
โอ้แล้วคนถูไวคนเห็ดไวคนน่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
แล้วนี่เบาลีเห็ดขังนี่
สวยมาเก็บไว้นะ
ทางเฮือนฟ้าวอนเพิ่น
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วเลยแล้วก็นอนเฉย ตาตาก็ลงเฉยเลยเนี่ยสมมาตรคอยลูกลูกประตูได้
คนละเอียดเด้
มันจะอาจจะอาจเนาะ
คนละเอียดแน่น
เป็นแลกเงินมาแล้วบ่เตรียมจะมาซื้อสีทานะ
ไห
บ่จ้อย
แม่น
ละเอียดบ่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดนะ
แม่น
ทาสีได้
แม่น
แล้วได้ตัวนี้เฮ็ด เนาะ
ยังน้อยหนึ่งยังชนวะเฮียวัดเอาไปก่อน
ทาไม่ได้บ่เจ้า
ให้เฮียวัดท้าต่อ
เออนี่ชนหนึ่งบ่
ในชนหนึ่ง
ชนทางไหนเพราะชนตรงพุ่นบริท้าท้าแล้วเรา
งานมาต่อดังแล้วมันก็ง่ายแล้วบัดนี้
มันยังแต่ทั้งเทิงชื่อแล้วมาจอยเอ้ย
อ๋อทางเทิงเคยทาแล้ว
เราให้แล้ว
ทั้งเทิงจะท้าแล้วบ่เชื่อหรอกเห็นนะคนเดียวไปยังอยู่
อืม เอาตอนนั้นมันเปิดประตู
คันมันยังเล็กน้อยทางในไปนี่นะเขาเขาตั้งแล้วเขาจะเก็บงานกันแล้ว
จ้อย เออนั่นแหละ
อืม
เพราะว่ามันทายากแล้วแต่เก็บทีนึงผมบอกนะ
ว่า เพราะว่าเขาทาไว้เพื่อเก็บงานอะมันง่ายถ้าเราตั้งใจทาโหลดมันยากมันอยากย่อยแต่เฮือนใช่เฮียง
อืม มันยอมแมวบ่
ก็ว่าอย่างบ่จ่อยเนาะ
ย่อมแมวมาจอยวะใส่เขียวแมวมาย่อมย่อมไม่ค่อยย่อมแมว
เอาเจ้าคือทาหลายเองแท้
หึ
มันยังเลื่อมดิ
เดี๋ยวทาหนาเองแท้นะ
หนาบ่
เออนี่
มันสิแห้งเด้คือมันแห้งเด้
เออ มันหนาลายแล้วมันเป็นก้อนพอแท้
มันบ่งามดิ
นะ
มันเป็นกระตูนกระเตาเด้ขนาดมันแห้ง
แม่น
อืมเป็นแล้วลิหมดแล้วนี่ครู
บ่จอยเลย
จะนอนเป็นกระตูนกระเตา
เห็นบ่นี่มันเหนียวเลยติดเลย
ลูกไป อืม
ถ้าสีนี่เพราะว่าเขาทาไปเอารถก็ได้ให้มันเหลื่อมเลยคือ
แม่ทาสีเหลืองเนาะ
แล้วจังดูมันจะน้อยบันแห้งแล้วดูมันจะจังน้อย
แม่เหลือมมาก
แต่มันเรามาทาบัน
แม่
อ๋อพี่น้องเอ้ย
มันละเหลื่อมเลย
เหลือมเลย
อืม
เคยซื้อถังนึงนี่นะ
เสียบอลลี่เลย
โอ้ตัวพอไปเหยียบมันนี่มัน
บ่แม่นลัสลบคารถเลยว่าจักเฮ้ย
แล้วเขาเฮ็ดอิหยัง
แต่ว่าสีพออยู่บ่นี่บ่พอกับจังว่าไม่เนาะพอเพราะว่า
บ่พอเสาอะกันทาเสาอะ
รวมเสาพร้อมเด้
บ่พอเสามันเสาใหญ่
เสาไง
รวมเช้านะบ่พอแล้ว
อีกปองหนึง
อีกอีกกล่องหนึงเนาะ
อืม สองครึ่งพุ่นละมั้ง
นั่นแหละเพราะว่าถ้ามันบ่พอแล้วจังซื้อเข้ามาอีกนะเพราะว่าเราอันนั้นเด้อย่ามันเดือ
อืมพี่น้องเลย
คือมาเถอะน้อยจะได้
มันเทื่อละน้อย มันบ่พอทำใดทำใดเฮาจังอะนะเรียบร้อย งามแท้นี่
เริ่มเริ่มแห้งแล้ว
เอาดิไง
เอาให้มันแห้งแล้วทาถึงตัวนี้ต่อให้มันแล้วไปเลยเพราะว่าทางทางนอกสั้นมันไม่เหี่ยวห่างคือจะทาเลย
อยู่ไหนนี่เป็นทายอยู่เทิงเห็นแล้วกันละวะทากันละวะ
มาเร็ว
เป็นได้สิทายเทิง
อืม
เนาะ
อ๋อได้นะบ่ดิมันเป็นสีเนื้อไม่เหลื่อมใช่ไหมค่อยวะ
มัน แล้วบ่องเจ้าดำคลือ
ทักแล้วนะนี่
นี่ทางนี้มัน
ตัวนี้วะ
อ่ะ
เออดำใช่ไหม
มันแห้งแล้ว
เนี่ยพี่น้องเอ้ยโอเค คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายสิขอจบคลิปไปก่อนพี่น้อง
สีผสมทินเนอร์มันเราไปถึงสีเก้ามันละสีเก้ามันโค้ง
จะผสมแล้วบ่
นี่แหล้วบผสมไปไม่ใช่ได้
ผสมมาแล้ว
ได้แล้วมันเหนียว
มันเหนียวเขาผสมเลยได้
นั่นแหละจะว่าเขาผสมมาแล้ว
สีสำเร็จรูปผสมทินเนอร์
ถ้าค่อยนี่
ผสมน้ำมัน
นั่นแหละอันนั้นแหละจะว่านะครับมันไปถึกสีล้นแล้วมัน
ถูกอ่ะ
เปื่อยออก
อ่า
มันกัดเลย
สีมันหลายประเภทนี่
โอเคพี่น้อง
แปดหนึ่งนะ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
เพราะว่าเขา